จริงแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย
เพราะค่าไฟแพงนั่นจึงทำให้ประปาหมู่บ้านแบบบาดาลขนาดกลางบ้านคีรีวงกตหมู่ที่แปดตำบลนาแคอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีถูกทิ้งร้างหลังจากสร้างเสร็จเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งที่ใช้งบประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาทก่อสร้างโดยบริษัททองมงคลก่อสร้างจำกัดแต่กลับใช้ประโยชน์ไม่คุ้มค่ามีชาวบ้านได้ใช้น้ำแค่สิบห้าหลังคาเรือน คอลัมน์หมายเลขเจ็ดลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่านอกจากปัญหาค่าไฟแพงแล้วประปาหมู่บ้านบ้านคีรีวงกตยังเกิดปัญหากระแสไฟฟ้าไม่พอต่อการเปิดใช้อุปกรณ์สูบน้ำเนื่องจากที่ตั้งโครงการอยู่ห่างจากระบบสายไฟฟ้าแรงต่ำของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนึ่งร้อยเมตรและเป็นพื้นที่ปลายสายจึงเปิดระบบอัตโนมัติควบคุมไม่ได้ วิธีการคือต้องให้สมาชิกอบต.หมู่ที่แปดในขณะนั้นเป็นคนเปิดปิดระบบน้ำเพื่อให้บริการแต่สุดท้ายต้องปล่อยทิ้งร้างนานถึงแปดปี ความไม่คุ้มค่านำมาสู่คำถามที่ว่าก่อนหน้าจะดำเนินโครงการนั้นมีการทำประชาคมหมู่บ้านหรือไม่เพราะจากการสังเกตพบว่าพื้นที่เป็นชุมชนเกิดใหม่ตั้งห่างจากชุมชนหลักระยะทางนับกิโลเมตร อบต.นาแคยืนยันผู้ใหญ่บ้านในขณะนั้นมีการทำประชาคมหมู่บ้านและปัจจุบันได้ปรับปรุงจนกลับมาใช้ได้แล้ว คุณผู้ชมครับปัญหาสำคัญของหมู่บ้านคีรีวงกตหมู่ที่แปดตำบลนาแคนะครับนั่นก็คือระบบประปาหมู่บ้านนั้นใช้การไม่ได้จริงคอลัมน์หมายเลขเจ็ดก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบครับแล้วก็ปรากฏว่าพบปัญหาแบบนั้นจริงๆตามที่ชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปล่าสุดครับคุณผู้ชมทางอบต.นาแคก็ได้มีการแก้ไขปัญหาโดยมีการปรับปรุงระบบประปาหมู่บ้านแล้วโดยใช้แบบสองขั้วด้วยกันครับใช้ทั้งระบบไฟฟ้าและแบบโซลาร์เซลล์ซึ่งขณะนี้นะครับปัจจุบันนี้คุณผู้ชมมีการส่งน้ำไปยังสิบห้าหลังคาเรือนครับ อบต.นาแคปรับปรุงโครงการจากงบประมาณเงินสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทดำเนินโครงการก่อสร้างระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าเพิ่มเติมโดยมีห้างหุ้นส่วนจีระ แปดแปดแปด คอนสตรักชั่น เป็นผู้รับจ้างและส่งมอบงานเรียบร้อยแต่ยังถูกร้องเรียนว่าชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ไม่ทั่วถึง ซึ่งนายกอบต.นาแคมองว่านี่เป็นเกมการเมือง
มันสาเหตุที่ว่ามันนี่แหละนักการเมืองเนี่ยแหละมันลงมาแล้วก็ มันระหว่างพรรคสองพรรคนี่แหละเอาข้อมูลไปไปแล้วก็เอามา ห้ำหันกันอยู่เนี่ยที่จริงแล้วมันไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะ
อบต.นาแคยืนยันโครงการไม่มีนอกมีในแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าห้างหุ้นส่วนจิระ แปดแปดแปด คอนสตรักชั่น ซึ่งเป็นผู้รับจ้างไม่ได้ทำสัญญาโครงการก่อสร้างบ่อบาดาลระบบสูบน้ำสองระบบเฉพาะหมู่ที่แปดเท่านั้นแต่พบว่ายังคว้างานโครงการและวงเงินงบประมาณเดียวกันในหมู่ที่หกและหมู่ที่สามด้วยทั้งหมดเป็นวิธีเฉพาะเจาะจงวงเงินรวม สี่แสนห้าหมื่น บาท ขณะที่ปปช.ประจำจังหวัดอุดรธานีเน้นย้ำก่อนทำโครงการจำเป็นต้องศึกษาวิเคราะห์สภาพพื้นที่เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความคุ้มค่าสูงสุด แม้ประปาหมู่บ้านจะจ่ายน้ำได้อีกครั้งแต่ก็กระจุกตัวแค่สิบห้าหลังคาเรือนที่สำคัญชาวบ้านยังต้องเผชิญกับค่าไฟที่แพงและหากขาดการบริหารจัดการที่ดีอนาคตอาจซ้ำรอยกลับมาร้างเหมือนเดิม คอลัมน์หมายเลขเจ็ด สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ